หลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเขาบำเพ็ญเพียรมาหลายหมื่นหลายแสนชาติแล้วใช่ไหม
อือฮึ
ไอชาติก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาก็เลยไปเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตเกิดไปเป็นเทพ
เออ
อ่า
บุตรที่ชื่อว่าสันดุสิตเทวราชพอถึงเวลาอันสมควรแล้วเนี่ยพระสันดุสิตเทวราชเนี่ยก็เลยพิจารณาดูสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าปัญจมหาวิโลกนะพิจารณาดูก่อนว่าการเกิดแบบไหนเนี่ยมันจะเหมาะแก่การเผยแผ่ธรรมที่สุดข้อแรกก็คืออายุไขของมนุษย์ก่อนคือถ้ามนุษย์อายุไขนานเกินไปคือมันจะไม่สนใจชีวิตแล้วอะเพราะว่าอยู่มานานเกินไปข้อต่อไปคือทวีปแล้วเขาก็มาดูแล้วว่าเออชมพูทวีปเนี่ยเหมาะสุดละข้อที่สามเนี่ยคือประเทศซึ่งเขาก็มาเจอแล้วว่าประเทศตรงอินเดียโบราณมันอยู่กลางชมพูทวีปเลยก็เลยเนี่ยเหมาะแล้วที่จะ
เออ เออ
อืม
ลงมาเกิดข้อที่สี่ก็คือตระกูลและช่วงนั้นเนี่ยเรื่องครองราชย์เลยเนี่ยมันเป็นใหญ่ที่สุดก็
เออ อ่า
อ่าใช่ใช่
เลยอ่ะลงมาเกิดในวรรณะกษัตริย์แล้วกันข้อที่ห้าคือพระมารดาเนี่ยก็คือต้องเป็นผู้หญิงที่มีศีลธรรมมากพอต้องมีบุญเยอะแล้วก็แบบเป็นคนดีพอที่จะลงมาเกิดในท้องได้
อ๋อ